บ้านที่เชียงใหม่ของคุณหลุยส์ สก๊อตอยู่ไม่ต้องขายทิ้งกลางป่าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกนะคะมีบ้านพักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหลุยส์ สก๊อตและภรรยาสาวอย่างคุณนุ่นวรมิดา ที่แฟนๆคงจะได้เห็นโมเมนต์นี้กันค่ะ ล่าสุดนี้นุ่นหลุยพากันไปชมบ้านที่เชียงใหม่พร้อมกับทำพิธีบวงสรวงครั้งแรกตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้มา เนื่องจากว่าทั้งคู่ตัดสินใจจะขายบ้านดังกล่าว พร้อมกันนี้ตอนแรกเนี่ยทั้งคู่ซื้อบ้านหลังนี้เพราะว่าตั้งใจถ้ามีครอบครัว มีลูกจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่ค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความคิดทั้งคู่เนี่ยเปลี่ยน มีไอเดียการใช้ชีวิตคู่ต่างๆ เข้ามาอยู่มากมาย จึงตัดสินใจว่าขายบ้านหลังนี้แล้วไปทำอย่างอื่นกันอีก และทั้งคู่ก็ได้สร้างบ้านหลังใหม่สุดหรูที่กรุงเทพ โดยก่อนหน้าเองก็ยังไม่ได้มีการประกาศขาย เพิ่งจะบอกเป็นครั้งแรก จึงขอพาทัวร์ทุกคนเนี่ยพาทัวร์บ้านหน่อย ทำบุญเพื่อความสบายใจของเราและเจ้าของใหม่ โดยมีหมอซูซี่สายมูเตลู ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการทำพิธีเอง มาเป็นผู้ดูแลให้ ครั้งนี้เราไม่พลาดค่ะ เก็บภาพมาฝากกัน จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ